พวกนายไม่รู้หรอกว่าฉันวาดฝันไว้ขนาดไหน ฉันฝันไว้ว่าจะเป็นตัวแทนระดับประเทศ
ไก่แค่โดนน็อกอะ ทำให้สมองพิการเลยเหรอ
นี่แกเงียบไปเลยนะถ้าไม่อยากมีเรื่อง
น้าต้องขอโทษแทนปราบภัยด้วยนะจ๊ะ เขาคงยังทำใจไม่ได้น่ะ
นายไม่ได้ลองทำทุ่มสุดตัว แล้วนายจะมาสรุปได้ไง ว่านายทำไม่ได้ วันนี้นายทำไม่ได้ แต่พรุ่งนี้ก็ยังมีอีกวันให้นายลองทำใหม่
ที่พวกเรามาเพราะพวกเราจะมาช่วยนายนะ
หมอช่วยอะไรฉันไม่ได้เลย หรือว่าพวกเธอเก่งกว่าหมอ
ทุเรศว่ะ
นายจะมาพูดให้เรื่องมันแย่ลงไปอีกทำไมอ่ะ
ไก่เรื่องแค่นี้ทำเป็นฟูมไฟล์ ทุเรศสิ้นดี
ใช่ไง ฉันมันทุเรศ จะมาสนใจฉันทำไมอ่ะ
ไอ้ปากภัยแกยังมีมือไหม
และแม้วันเวลาจะผ่านไปแค่ไหน
ฉันก็ยิ่งมั่นใจคำว่าเพื่อนจะอยู่นิรันดร์